สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของคุณณัฏฐ์ Channel นะครับช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับหรือนะครับคนที่เกิดในวันที่ 24 ตุลาคมจนถึงวันที่ 22นะครับพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศี พิจิกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับของคนที่เกิดในราศีพิจิกในการเลือกไพ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับใน4เรื่องนะครับ4เรื่อง4หัวข้อนะครับการงานนะครับการเงิน ความรักแล้วก็สุขภาพนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับในช่วงนี้นะครับเดือน พฤษภาคมนี้ครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับล่าแล้วคุณณัฏฐ์ขอเป็นตัวแทนนะเลือกไพ่ก่อน นะครับลาล่า ได้ไพ่ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ครับแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยคุณณัฏฐ์เริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับการงานนะครับของคนที่เกิดใน ราศีพิจิกช่วงนี้นะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับการงานอาจจะต้องเหนื่อยต้องอดทนสักนิดนึงนะครับการงานช่วงนี้อาจจะมีความล่าช้านะครับอาจจะไม่ได้สำเร็จนะครับดังใจนะครับอาจจะมีการล่าช้าต้องแก้ไข หรือว่าต้องมีช่วงของการรอคอยนะครับทำให้การงานเนี่ยอาจจะเสร็จหรือว่าจบภายใน ไม่จบสิถูกแล้วไม่จบภายในระยะเวลานะครับที่กำหนดเอาไว้นะแต่ว่าถึงจะเลทหน่อยจะช้าหน่อยแต่ว่ายังสำเร็จอยู่นะครับนี่คือเรื่องของการงานนะครับคราวนี้มาดูการเงินกันบ้างการเงินนะครับของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับโอเคช่วงนี้การเงินแต่ว่า ยังดีอยู่เลยนะครับโอเคอยู่นะพิจิกคือยังหาตังค์ได้อยู่นะครับถ้าแล้วก็จะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ทำงาน ที่ต้องเดินทางออกไปด้านนอก หรือว่าติดต่อประสานงานอย่างเช่นอาชีพเซลล์ นะครับช่วงนี้แต่ว่า กับราศีพิจิกจะมีความโดดเด่นมากแต่ว่าถ้าท่านที่ไม่ได้ทำงานในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มเดินทางกลุ่มเอไปด้านนอกกลุ่มที่ติดต่อประสานงานหรือกลุ่มเซลล์ก็ยังดีอยู่เช่นกันนะครับแต่เพียงแต่ว่า ในช่วงนี้ อาจจะต้องอันนี้หน่อยละกัน อะไรอะขยันนิดนึงนะแต่ว่าเกิดเงินได้นะเกิดเงินก็คือความขยันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรามีเงินเยอะขึ้นก็แสดงว่าการเงินเนี่ยโชคลาภยังไม่มีเท่าไหร่กับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแต่ว่าจะมาจากการทำงานนะครับอันนี้คือราศี พิจิกในเรื่องของการเงินนะครับคราวนี้มาดูสุขภาพกันบ้างนะครับถ้าเป็นเรื่องของด้านสุขภาพนะครับ นัทยังต้องเตือนนะครับให้ชาวราศี พิจิกระวังเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุครับแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นเป็นการเดิน การสะดุด การหกล้ม การเลื่อนขาพลิกขาแพลง อะไรพวกนี้อยู่ครับยังต้องระวังอยู่ นะครับต่อมา เรื่องความรักบ้าง เรื่องความรักนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่มีแฟนราศีพิจิกคุณคิดว่าอาจจะยังต้องโสดก่อนนะครับ อาจจะยังต้องโสดไปก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครมาตามชอบตามจีบหรือเปล่า แต่ว่าตัวเองอาจจะยังไม่ได้เลือก อาจจะยังไม่ได้ชอบนะครับ แต่ว่าถ้า ท่านที่มีแฟนแล้วช่วงนี้อาจจะ มีเรื่อง อะไร มีเรื่องจุกจิกกันนิดนึงนะครับ อาจจะต้องทำให้ต้องแลตามง้องอนกันตามง้อกันอยู่แค่นั้นเอง นะครับแต่ภาพรวมกับเรื่องของความรักในราศีพิจิกคุณบอกว่ายังดีอยู่เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นดวงชะตาคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับยังไงคุณก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์คุณได้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจคุณณัฏฐ์นะครับในการทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปของคุณณัฏฐ์ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ